หมู่บ้านนี้เอานักลงทุนต่างชาติมาได้100โรงงานสมมุตินะฮะ100โรงงานโรงงานหนึ่งต้องจ่ายแสนหยวนปีหนึ่งเหมือนกับว่าค่าเช่าที่อ่ะแต่เขาไม่ได้เก็บเป็นค่าเขาเหมือนกับเก็บว่าทุกปีคือขายที่ให้เขาแล้วเหอะสมมุติขายที่ให้คุณ50ปีคุณต้องเสียบำรุงสถานที่ปีละแสนหยวนถ้ามี100โรงงานมีล้านหยวนถูกไหมฮะแสนหยวน100โรงงาน 10 ล้านหยวน10 ล้านหยวนในหมู่บ้านมี1,000คนหาร
อืมอืม 10 ล้าน อืม อืม อันนี้คือความแตกต่างของแบรนด์ไทยกับแบรนด์จีนผมก็ว่าตัวนี้ทำให้เราคนไทยเรามีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือว่าเราไม่หลอกใครไง
ครับ ครับ ครับ
คุณภาพดีก็คือดีคุณภาพไม่ดีเราก็บอกว่ามันก็เท่านี้
มัน ของนี้ถูกหน่อยนะคนจีนไม่ใช่เขาสามารถ
แต่คนจีนไม่ใช่ อืม อืม
present ของถูกเป็นของแพง
ก็ต้องระวังนะครับไม่ใช่ทุกคนจะซื่อสัตย์สุจริตหรือว่าเป็นคนที่ดีนะครับการค้าเราก็ไม่ว่าเขาเนาะมันเป็นเรื่องระบบทุนนิยมเนาะคุณก็ต้องระวังตัวด้วยตัวเองเนาะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ถ้าผิดพลาดมาก็คืออย่านับถือคนจีนเพราะว่าเขาเป็นคนจีนจงนับถือที่เขาเป็นตัวเขาเองดีกว่าคือเชื้อชาติสัญชาติไม่สำคัญแต่ละคนก็มีข้อดีของกันถัดไปที่ผมจะสงสัยอีกเรื่องนึงคือการที่คนจีนรุ่นใหม่เนี่ยเขาค่อนข้างจะไม่มีศาสนาเจ๊คิดว่าไอ้ความว่าไม่มีศาสนาของคนรุ่นใหม่เนี่ยมันมีผลกระทบไหมในการทำธุรกิจอืม
ครับ มี เขาก็คือไม่สนใจบุญบาปเป็นสัจจะก็ได้อะไรก็ได้ทำให้ช้าเร็วหรือมันกระทบเพราะบางทีเนี่ยเราก็คิดฉลาดกับโง่สุดท้ายพอกันคนฉลาดเขาก็ไม่ค่อยอยากคบคนโง่เขาหยวนหยวนเพราะเขาซื่ออะไรเงี้ยให้โปรเจกต์เขาคนเคี่ยวไปก็ไม่ให้มันดีกว่ามันเสี่ยง
อืม อืม ผมเคยได้ยินคำคำหนึ่งในลัทธิเซนหรือว่าพ่อผมก็เคยสอนนะไม่คาเซก
ไม่กล้าเสกอ่านอย่าฉลาดเกินไป
และอีกคำที่เขาพูดกันก็คือว่าคนฉลาดแซงโง่ คือคนที่ฉลาดจริงๆเนี่ยเขาจะไม่อวดตัวว่าฉลาดบางเรื่อง
แกล้งโง่
ไม่ต้องรู้หรอก ไม่ต้องอวดว่าตัวเองรู้หรอก
ใช่ ใช่
ซึ่งศาสนาเนี่ยมันก็มีส่วนเกลี้ยกล่อมให้คนเป็นอย่างนั้นเนาะคือไม่คาเซกก็หมายความว่าหรือจะเอาทุกอย่างเลยอ่ะ
ครับ หรือฉลาดหรือจะเอาทุกช็อตเลย
ให้ หรือเก่งมากเลยอ่ะหรือทำให้กำไรมหาศาลหรือทำให้แต่ฝั่งตรงข้ามแม่งเจ๊งอ่ะ
ครับ
แล้วเขาพอเขาเจ๊งปุ๊บเนี่ยเขาก็ไม่อยากทำธุรกิจไงกับเราแล้วเราก็เสียลูกค้าไปใช่ไหมฉะนั้นการที่เราจะเอากำไรเขาเยอะๆโดยที่ไม่มองถึงเขาเรียกความยุติธรรมฟันชิบหายไปวอดมาเลยให้มันตายไปเลยอย่างเงี้ยหรือกำไรจริงอ่ะแต่ลูกค้าหรือก็หายไปแล้วชื่อเสียงตัวนี้ก็จะปากต่อปาก
ครับ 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 ใช่ ใช่ ครับ
โอ้ยนี่มันเคี้ยวชิบหายแล้วว่ะ
ครับ
อย่าคบมันอ่ะ
ครับ
เจ๊เคยเจออย่างนี้ไหมในเมืองจีน
เจอเยอะ
เจอแล้วเจ๊ทำไง
เราก็พยายามดูว่าเราอย่าไปหลุดเราก็ต้องบริหารตัวเองให้เป็นอย่าไปหลุดในสภาพที่ต้องโดนเขาฟัน
อืม
เช่นเราก็เตรียม demand supply ทำสต็อกดูอะไรถ้ารู้ว่ามันมายากก็นู่นเลยบุกไปขึ้นไปออกของเองมาอะไรเงี้ยต้องพร้อม
อืม อืม เขาเรียกว่าเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อจะต่อสู้กับสิ่งที่เกิดไม่คาดฝันฉะนั้นการที่เราไปเจอไอ้คนฉลาดเกินไปเนี่ยเราก็ไม่อยากคบกับเขาไง
ใช่ ครับ
พอไม่อยากคบกับเราก็ไปหาของเองไง
ครับ
พอเขาไปหาของเองเขาก็ไม่ได้ขายของคือคุณกำไรเยอะเกินไปอ่ะ
แล้วเราก็ไปเจอของที่ถูกและดีก็มี
ดีกว่า แล้วเขาก็เสียลูกค้าไป
ถูกกว่าดีกว่าแล้วเขาก็เสียลูกค้าไป
ผมก็นึกบอกว่าไอ้คนฉลาดแซ่โง่ก็คือว่าบางครั้งคุณอย่าจะหลอกเขาได้ตลอดเวลาคุณพยายามให้ทำตัวให้มันไม่ต้องคิดว่าจะเอากำไรเยอะขนาดนั้นเพราะจะได้ดึงลูกค้าอยู่กับเรานานๆลูกค้าก็ไม่ดิ้นรนไปหาที่อื่นไงอันนี้คือหลักการง่ายๆไม่คาเสกเนี่ยผมก็จริงว่ะ
ใช่ ไม่ค่อยเสกอย่าฉลาดเกินไป
ไม่คาเสก คุณ คุณเอาเขามากเกินไปจนเขาทนไม่ไหว
ใช่ จนเขาหนี
เขาเลยหาที่อื่นแต่ถ้าคุณเลี้ยงเขาไว้ให้กำไรพอสมควรแล้วเขาอยู่กับคุณตลอดเนี่ยคุณได้ระยะยาวได้เยอะอันนี้คือหลักการค้าที่ผมไม่รู้ว่าคนจีนสมัยใหม่นี่เป็นหรือเปล่า
กินยาว ครับ ไม่มี
แต่ว่าคนในอดีต
เขาบอกว่าอยู่กับปัจจุบันเลยงวดนี้อัวฟันหรือได้หรือต้องให้อัวฟันแต่งวดหน้าหรือจะฟันอัวหรือเต็มที่
คนในอดีตคนแต้จิ๋วเนี่ยเขาค้ากันแบบนี้เขาจะบอกว่าเฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรอะคู่ค้าเหมือนพี่น้องอะ
ครับ เก็บไว้ค้างนานๆ
เก็บไว้ นานๆไม่ใช่ค้ากัน2
ครับ
วันแล้วเลิกคำพูดนี้ก็น่าฟังนะ
ครับ ครับ
สำหรับคนที่จะค้าขายนะ
ครับ
คุณต้องคิดเสมอว่าการที่จะค้าขายคุณเนี่ยคุณต้องมองฝั่งตรงข้ามอย่ามองเขาเป็นศัตรู
ครับ
อย่ามองเขาเป็นลูกหมูอยู่ในอวยอย่ามองเขาเป็นอะไรเนี่ย
ครับ ครับ หมูวิ่งมาชนกันต่อ
เชือดมันเลย เชือดมันเลยถ้าคุณคิดอย่างนี้เมื่อไหร่นะ
ครับ คุณก็หมด
คุณเจ๊งก่อนไม่ใช่เขาเจ๊งเขาจะหนีคุณไป
ครับ ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือหลักคิดที่หนึ่งที่คนแต้จิ๋วเขาจะสอนอยู่เสมอผมก็สงสัยเอ๊ะทำไมอย่างนี้เอ๊ะทำไมอย่างนี้เขาก็สอนบอกไม่คาเสกหรือไม่คาเสกอุบอลนางชับ
ครับ ครับ
<laughs> เจ๊กลองคิดดูเราไปเจอคนที่เขี้ยวๆอ่ะ
ครับ
เราหนีนะโอ้โหนี่มันเกินไปว่ะอย่าไปยุ่งกับมันเลยมันจะเอาให้กูตายเลยว่ะ
มันเชี่ยวเกิน ครับ
เฮ้ยแล้วกูให้โดนมันหลอกหลายครั้งแล้วว่ะกูไม่คบกับมึงแล้ว <laughs> อันนี้เจ๊กก็คงเจอ
งวดหน้าเป็นตายอะไรยังไงกูก็ไม่ซื้อมึง
ใช่ใช่
นะครับ
อันนี้เรามองคนแต้จิ๋วในอนาคตเนาะว่าเจ๊คิดว่าคนหนุ่มแต้จิ๋วคงจะมีอนาคตที่รุ่งโรจน์แล้วก็มีโอกาสทำธุรกิจเยอะ
ครับ ใช่
คราวนี้คนไทยที่เชื้อสายแต้จิ๋วอยู่ในประเทศไทยหรือคนจีนเชื้อสายไทยแล้วแต่คนไทยเชื้อสายจีนควรจะมีหลักคิดอย่างในอดีตที่ผมเคยพูดนะเจกว่าวิธีหลักคิดของคนแต้จิ๋ว10
อ่า
ประการ
ครับ
มีคลิปต่างหากคราวนี้ถ้าเป็นในแง่เจกช่วยสอนหน่อยสิฮะว่าถ้าคนไทยเชื้อสายแต้จิ๋วหรือจีนเนี่ยอยากจะก้าวหน้าในการค้าเนี่ยเขาควรจะมีหลักคิดอะไรบ้าง
ครับ อ่า ผมก็ว่าเขาน่าจะมีหนึ่งก็ต้องมีสัจจะ
อืม
นะครับแล้วก็อย่าฉลาดไป
อืม
นะครับแล้วก็พยายามรู้สภาพสภาวะที่แท้จริงแล้วยอมรับกับมันแล้วก็ไปปฏิบัติทำธุรกิจให้เข้ากับสภาวะนั้นได้คอยปรับ alert อยู่ตลอดเวลานะครับอันนี้คือหลักเลย
ก็ดีครับก็อยากจะให้ทุกคนลองปรับใช้ดูนะครับกับสภาพเราก็อายุกันมากๆกัน
ครับ ครับ
ถ้าเด็กรุ่นใหม่ฟังเราแล้วก็น่าจะนำปรับไปใช้
ครับ
สุดท้ายครับเจกผมมีข้อสงสัยส่วนตัวนิดหนึ่งเตียเอียคือบ้านเกิดของลูกของพ่อผมเนาะ
ครับ
คราวนี้เตียอันเนี่ยผมก็ได้ยินว่ามันอยู่ใกล้ๆเตียเอีย
ครับ
คราวนี้ชื่อสองอันนี้ก็เป็นชื่อที่สับสนมาหลายปีแล้ว
ครับ
ผมก็เลยถามเจกว่าไอ้เตียเอียเนี่ยมันเป็นยังไงไอ้เตียอันเป็นยังไง
ก็มี9อำเภอก็มีเถงไห้เหยี่ยวเพ้งอะไรพวกนี้แล้วมันก็เป็น2ที่ที่เรียกว่าเตี๋ยเอี้ยวกับเตี๋ยอังทีนี้เนี่ยเตี๋ยเอี้ยวก็เป็นอำเภอหนึ่งที่อยู่ในแต้จิ๋ว9อันนี้แต่เตี๋ยอังเนี่ยเขาอยู่ใกล้กับเมืองหลวงเหมือนกับใจกลางของแต้จิ๋วถ้าเทียบเหมือนเมืองไทยก็คือจังหวัดกรุงเทพเขตพระนครเตี๋ยเอี้ยก็คืออาจจะจังหวัดกรุงเทพเขตธนบุรีก็เป็นคนเยอะแล้วก็เหมือนกันแต่ถ้าเทียบภาษาแล้วเตี๋ยอังเนี่ยเขาเป็นหูเสียงไงเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ใช่ว่าใช้ว่าซื่อหรือฉีเมื่อก่อนเขาใช้ว่าฮู้เหมือนไคฟงฟู เฉาโจวฝูหัวเมืองใหญ่ทีนี้หัวเมืองใหญ่เนี่ยคุมด้วย9อำเภอพอ9อำเภอนี้เนี่ยตัวใจกลางเมืองของเตี่ยจิวก็คือเตี่ยอังก็เป็นเหมือนกับว่าจังหวัดกรุงเทพเขตพระนครส่วนเตี่ยเอี้ยก็คือจังหวัดกรุงเทพเหมือนกันแต่เขตธนบุรีเป็นตำบลที่เป็นอำเภอที่ใหญ่ของชาวแต้จิ๋วแต่ถ้าศูนย์กลางภาษาแล้วเตี่ยอังก็คือ original ของภาษาแต้จิ๋ว
อ๋อ
ส่วนเตี่ยเอี้ยเนี่ยเขาจะพูดเพี้ยนแต่เขามองว่าตัวเขาเองเขามองว่าคนอื่นเพี้ยนเขาอะมาตรฐาน
เพี้ยนไปหน่อย เพราะในโลกก็เป็นอย่างนี้
ก็เหมือนขอโทษสุพรรณอะเขาก็บอกว่าคนอื่นพูดไม่ตรงแต่ทุกคนบอกว่าเขาเหน่อ
เออ เออ
อย่างเงี้ยเตี่ยเอี้ยอย่างเตี่ยเอี้ยเนี่ยถ้าเตี่ยจิวก็บอกคือติกอเตี่ย
เออ เออ
คูติโก
เออ
แล้วคนอื่นเขาพูดไม่เหมือนเขาเขาเลยมองว่าของเขาเป็นมาตรฐานคนอื่นเนี่ยไม่ได้มาตรฐาน
เออธรรมชาติของคนเป็นอย่างนั้น
แต่โดยที่เราแต้จิ๋วยึดเนี่ยก็คือเตี่ยจิวฮู้ก็คือเตี่ยอังกุยเป็นมาตรฐาน
ครับ
เขาถึงเรียกว่าหูเสียใจกลางเมืองของแต้จิ๋ว
ครับหูเซียก็คือใจกลาง
นะครับ ใจกลางอย่างถ้าเกิดใจกลางมณฑลกวางตุ้งกวางโจวกึ่งจิวก็เรียกว่าแสเสีย
เออ อืม เออ
เพราะว่ากึ่งตังแซ่แซ่คือมณฑล
เออ
แสเสียก็คือใจกลางเมืองของมณฑลนี้
เออ อ๋อ
ก็คือกึ่งจิวฉีก็จะเรียกว่าแสเสีย
เออเออ
หรือคือแสเสียลายบัว
อ่า
อะไรเงี้ย
ในเมืองในเวียง
ในหรือคือหูเสียลายบัว
เออ คนไทยก็จะมีบ้านผมก็เรียกว่าสมมติว่าผมอยู่ชานเมืองหน่อยเนาะ
ครับ
ไปไหนมาเอาไปเวียงมา ก็คือไป
เข้าเมืองมา
ใจกลางเมืองอ่ะเขาเรียกไปเวียงแต่ถ้าผมอยู่ชานเมืองผมก็เรียกว่า
ครับ ไปเวียง วันนี้ผมได้ภาษาใหม่แล้วไปเวียงนี่คือใจกลางเมือง
ไปเวียง เออใช่ใช่มันภาษาเหนือไง
ครับ ครับ
คราวนี้เวียงก็คือเวียงวังอะไร
ครับ เวียงวังข้างหน้า
<laughs> เวียงวังก็คือสมัยก่อนใจกลางเมืองก็คือเวียงวังไง
ครับ ครับ
เขาก็เรียกไปเวียง
ครับ
ก็มีตลาดมีชุมชนมีอะไรอยู่ในเมืองไงเราอยู่ชานเมืองเราก็เรียกว่าเราอยู่ชานเมืองไปตอนนี้สิ่งที่เรียกว่าเตียอันสำหรับผมก็คือไปเวียงกันแหละแล้วก็เตี่ยเอียก็อาจจะเป็นอำเภอรอบนอกกันแหละคราวนี้คนเตี่ยเอียเนี่ยประชากรหนาแน่นกว่าคนเตี่ยอันหรือว่า
ครับ
มันเป็นลักษณะยังไง
พอๆกัน
พอๆกันมันอยู่ใกล้กันมากนะผมดูแล้ว
ถ้าจริงๆเนี่ยมันเดี๋ยวนี้เธอ
ตอนนี้คงจะติดกันหมดแล้วมั้ง
ติดกันหมดก็ถ้าใจกลางกับใจกลางนั่น100 กว่ากิโล
เออมัน
ใจกลางใจกลาง100
ก็คงขยายตัวกันไปหมดนะ
กว่ากิโล ครับทีนี้แต้จิ๋วเนี่ยเตี่ยอังในเมืองก็จะแบบว่าเหมือนกับตัวเองเป็นใจกลางเมืองก็อาจจะแบบชีวิตอาจจะเรียบง่ายส่วนเตี่ยเอี้ยทำการค้าเก่งขนบธรรมเนียมเตี่ยเอี้ยมีมากมากเลย
เออ เรื่องเยอะ
เรื่องเยอะ คนถึงบอกว่าชัวเตี่ยเอี้ยนังไม่แก่เตี่ยเอี้ยนังเอาเมียเตี่ยเอี้ยได้แต่อย่าไปแต่งให้เตี่ยเอี้ยนะ
คือขั้นตอนทำอะไรก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นพิธีกรรมเออ
เป็นเรื่องเป็นราว แล้วก็ส่วนใหญ่จะเอาเปรียบเขา
เออเออชอบเอาเปรียบ
ส่วนใหญ่จะเอาเปรียบเขาแต่เตี่ยอังเนี่ยฉลาดฉลาดก็คือเขี้ยวฉลาด
เออเออ เออเออเออ
ไอเดียฉลาดทุกอย่างคิดดีลูกคิดมาอย่างดีละ
เออ เออ
เนี่ยนี่คือคนเตี่ยอัง
อ๋อ ก็คือมีแนวโน้มเป็นอย่างนี้
ครับ
คราวนี้เรามองว่าขณะนั้นเมืองแต้จิ๋วเองยังมีหลากหลายประเภทเลยเนาะ
ครับ
คือโลกนี้มันตลกเนาะ
ครับ
คนที่แต้จิ๋วด้วยกันเองยังมีนู่นนี่นั่นมีนั่นมีนี่มันแปลกดีอะ
ครับ ครับ
ดังนั้นเจกลองมองภาพอย่างนี้แล้วกันสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยที่ว่าการของเมืองหรือที่บริหารราชการเมืองแคว้นแต้จิ๋วที่เราพูดถึงเนี่ย
ครับ
มันอยู่ตรงไหนอะ
ปัจจุบันมันก็กระจายอย่าง9อำเภอก็กระจายไปหมด
อะไรที่คือที่ศูนย์กลางการปกครองจริงๆ สัวเท่ามันเป็นแค่เมืองท่าเนาะ
เขาแยกเมื่อก่อนเนี่ยเตียหูเสียจะครอง9 อำเภอ
ใช่ใช่ใช่
พอพักหลังซัวเท้ามันเป็นเมืองท่าก็โตมาครอง9อำเภอ
เออ เออ
แล้วเดี๋ยวนี้กิ๊กเอียก็โตขึ้นมาก็เลยกิ๊กเอียไปคุมโผเล้งหุยลาย
เรามีสาม
สามใหญ่ละ
ใหญ่
แล้วก็เตียจิวหูเสียเนี่ยก็แต้จิ๋วเตียอังเนี่ยก็มาคุมเหยี่ยวเพ้งสาแปะเมือง
เออเออ
นะ
เออเออ
แล้วส่วนชัวเท้าก็โตขึ้นมาก็มาคุมเถงให้เตียเอียแบ่งเป็น3โซน
คือมันมีสามใหญ่
3โซนใหญ่
ก็คือมีสามราชการที่บริหารสามเขตนี้อ๋อคือหลักการมันเปลี่ยนไปทำให้เราก็สับสนเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ว่าสมัยก่อนว่าคำว่าแต้จิ๋วจริงๆอดีตมันอาจจะครอบคลุมทั้งหมดเลยแต่ตอนนี้ไม่ใช่
จังหวัดแต้จิ๋วเตี่ยจิวฮู้
ตอนนี้ไม่ใช่ละ
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ละเดี๋ยวนี้ก็
ตอนนี้กลายเป็นอีก
ชัวเท้าแบ่งเป็นเตี่ยเอียกับเถงไห้
เขตหนึ่ง เออ
เตี่ยเอียก็ยังมาแยกเตี่ยน้ำอีกอันหนึ่งด้วย
เออเออเออ
นะครับเขตมันใหญ่
มีเขตใหญ่แยกย่อย
นะส่วนกิ๊กเอียเนี่ยเป็นเขตใหญ่เกิดขึ้นมาใหม่เขตดังเมื่อก่อนกิ๊กเอียไม่ใหญ่ขนาดนี้
เออ เออใช่ใช่
เขตดังปุ๊บก็มาคุมโผเลงกิ๊กไซกิ๊กตังแล้วก็คุมหุยไลด้วยส่วนแต้จิ๋วก็กลับเหมือนกับคุมน้อยลงเพราะเขาเป็นหูเสียก็จริงเตี่ยอังก็มาคุมแค่เหี่ยวเพ้งสาแปะมึง
เออ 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 เออ
กับตัวเมืองแต้จิ๋วทั้งหมดเอง
เข้าใจละหลักการตอนนี้มันก็ทำให้เราต้องเปรียบเทียบเนาะ
ครับ ครับ
ในอดีตกับปัจจุบันมันไม่ได้เหมือนกันเนาะ
ครับ
ดังนั้นความสับสนอาจจะทำให้เราแยกแยะไม่ออกว่าคำว่าแต้จิ๋วคืออะไรเนาะตอนนี้คำว่าแต้จิ๋วไม่มีละ
ครับ ครับ
มีแต่ว่าเขาเรียกว่าเตี่ยซัว
ครับ
เตี่ยซัวคือคำหลักละ
ครับเตี่ยซัวคือคำหลัก
คราวนี้คำว่าเตี่ยซัวก็จะเป็นเอกลักษณ์ของมัน
ก็คือมาจากเตี่ยจิวกับซัวเท้าใช้หัวสองตัวเตี่ยซัว
ในความเห็นของเจกเนี่ยอนาคตเนี่ยเตี่ยซัวเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของเขตเศรษฐกิจอันหนึ่งเนาะที่เราเรียกว่ามีคุมด้วยสาม
ครับ ซัวเท้าเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษเดิมอยู่แล้ว
ซื่อเนาะ
ครับ
เราเรียกว่าเขตเศรษฐกิจรวมๆของคนแต้จิ๋วแล้วกันเรารวม3เขตเนี่ยเป็นเขตเศรษฐกิจรวมๆคือเตี่ยซัวเนาะคราวนี้เตี่ยซัวนี่มันก็จะเป็นความพิเศษของมันแหละว่าคือหนึ่งพูดภาษาเดียวกันคือภาษาแต้จิ๋วเนาะอาจจะมีซัวบ้วยที่พูดไม่เหมือนกันจริงๆป่ะ
ครับ ครับ ฮะเพี้ยน
เซียบ้วยเนี่ยเพียน
สัวบ้วยเพี้ยนหุยไร้เพี้ยน
คราวนี้ก็ยังถือเป็นคนแต้จิ๋วป่ะ
แต้จิ๋ว
โอเคในเขต19อำเภอเนี่ยที่เป็นคนแต้จิ๋วเนี่ยเขายังสามารถรักษาเอกลักษณ์ความเป็นแต้จิ๋วได้อีกนานไหม
ครับ ตลอดไปเพราะอะไรก็ผมพูดไงว่าภาษาแต้จิ๋วเป็นภาษาที่มีพจนานุกรมแต้จิ๋ว
ตลอดไปเลยเหรอ อ๋อ
ซึ่งภาษากวางตุ้งใหญ่ๆเนี่ยภาษาแค่ไม่มีพจนานุกรม
จะคิดว่ามันจะสืบทอดไปอีก หลายร้อยปีเลย
ไม่ใช่ผมอวยคนแต้จิ๋วเองนะ
เออ
ผมว่าอีกชั่วกาลนานเทิน
ชั่วกาลนานจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงภาษาไม่มีการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรม
ไม่มี ไม่มี
มันจะสืบทอดกันไปเรื่อยๆอ๋อฉะนั้นการรื้อฟื้นวัฒนธรรมประเพณีหรือการรื้อฟื้นแม้กระทั่งอย่างเจกพูดเรื่องภาษานี่เนาะเขาก็ต้องมีการรื้อฟื้นลักษณะว่าอนุรักษ์ภาษาไว้
ครับ ครับ ครับ
ให้คนแถวเนี้ยพยายามพูดภาษาท้องถิ่นเป็นเขาทำป่ะ
ครับ ทำเพราะเขาพูดภาษาท้องถิ่นอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อเข้าเมืองปุ๊บไม่มีใครพูดจีนกลางเลยเหรอ
รวม น้อย
น้อยเลยเหรอไปถึงเนี่ยพูดจีนกลางนี้เขาบอกอ่ะบางทีอาจจะไม่อยากคุยได้อยากคุยด้วย
เขาบอก พวกบ้านนอกพวกลาวโหลก็คือมาจากต่างจังหวัดต่างแดน
<laughs> เรา คือพูดจีนกลางเขานี่เขาไม่ค่อยอยากจะคุยด้วยเลยอย่างงี้ป่ะอ๋อ
ใช่กวางตุ้งเป็นงี้หมดนะ
เหรอ
คนกวางตุ้งเนี่ยคุณไปพูดจริงจังเขาไม่ค่อยอยากคุยด้วยเขาถือว่าไม่รู้
อ๋อเหรอ ไม่อยากจะคุยละหรือคนต่างถิ่นละ
หรือต่างถิ่นโอ้จะไปช่วยหรือทำไมอ่ะ
อ๋อ อ๋ออย่างนั้นเขาพยายามอนุรักษ์ภาษาเขาไว้ให้เป็นภาษาที่มีความยั่งยืนถาวร
ใช่ ครับแล้วผมเคารพคนแต้จิ๋วอย่างหนึ่งนะเขามาอยู่เมืองนอกเห็นไหมเมืองไทยเงี้ยเมื่อก่อนเขาพูดแต่แต้จิ๋ว
ครับ
เพื่อรักษาภาษานี้เขาไว้แล้วตอนนี้แต้จิ๋วไปทั่วก็จริงนะไม่น้อยเลยที่ยังพูดแต้จิ๋วได้มีไม่น้อย
ครับ จริงจริงคือการรักษาภาษาเป็นสิ่งสำคัญถ้าภาษาไม่มีแล้วมันชนชาติจะหายอ่ะ
ครับ ครับใช่
เออคราวนี้
ชนเผ่านั้นก็จะหายไป
สิ่งสำคัญตอนนี้ถัดไปอย่างนอกจากภาษาแล้วก็คือวัฒนธรรม
ครับ
เขาบอกงิ้วแต้จิ๋วเป็นงิ้วที่โบราณรักษากันมาเป็นพันพันปีแล้วจริงป่ะ
ใช่ครับคืออย่างนี้งิ้ว
มันมีเอกลักษณ์ยังไงอ่ะ
ภาษาแต้จิ๋ว
อ๋อ
คืองิ้วปักกิ่งร้องปักกิ่งจะเหมือนภาษาจีนกลาง
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็มีงิ้วอยู่ไม่กี่ภาษาเองมีงิ้วกวางตุ้งร้องภาษากวางตุ้งแล้วก็งิ้วเสฉวน
เออ เออ เออ
ที่ดังๆอ่ะมี 4-5 ประเภท
เออ
แล้วงิ้วแต้จิ๋วเนี่ยไปทั่วผมไม่รู้คนแต้จิ๋วเขานะ
เผยแพร่ไปเหรอ
ก็คิดดูสมัยปี1959ที่จีนเขาตั้งประเทศ1949 งิ้วแต้จิ๋วสามารถปีนขึ้นไปอยู่ในไปโชว์ให้เหมาดูตอนปี
เออ อืม อ๋อเหรอ
1959แล้วก็ได้รางวัลพวกศิลปากร
อ๋อ
แบบอุปรากรดีเด่นซึ่งคนอื่นงิ้วกวางตุ้งยังไม่เห็นไปเลย
มณฑลไม่ใช่เออใช่มณฑลมันในเมืองจีนมันมีตั้งหลายร้อยเนาะ
ครับ
เออทำไมงิ้วแต้จิ๋วไม่ดังได้
งิ้วเสฉวนไม่เห็นไปเลย
เออทำไมดังได้
กลายเป็นงิ้วแต้จิ๋วไปขึ้นอยู่ไปโชว์ให้เหมาดูได้
เขาบอกว่า
แล้วก็ได้รางวัลดีเด่นกลับมา
หลักการคือมันสามารถรักษาเอกลักษณ์ตั้งแต่โบราณกาลให้มันเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจนเพี้ยนไป
ใช่ ใช่ รักษาปุ๊บเขาก็พัฒนาโอ้โหเดี๋ยวนี้เขาก็มีแบบ
คนปัจจุบันดูไหมงิ้ว
คนเมืองจีนก็ดูแต้จิ๋วก็ดูงี้
คนหนุ่มสาวดูเปล่า
ก็มีดูคือเหมือนกับเด็กบ้านเรายังมีคนชอบโขน
เลอ อ่ามี
ชอบลิเกมีแต่น้อยแต่ของเขาเนี่ยเทียบสัดส่วนแล้วน่าจะเยอะกว่าเยอะ
อ่ามี เออ อ๋อ
ผมคิดว่าคนสัวเท้าเองที่เป็นแต้จิ๋วเองยังชอบดูงิ้วอ่ะน่าจะ10 กว่าเปอร์เซ็นต์
เพราะอะไรอ่ะ
มันเป็นเหมือนกับดูโขนอ่ะ
มันสนุกเหรอ
เขาก็ร้องเหมือนและอีกเรื่องหนึ่งงิ้วเนี่ยแต้จิ๋วเนี่ยคืองิ้วจะใช้ศัพท์สูงใช้ศัพท์ราชาศัพท์
เออ
แล้วผมว่าเขาก็แต่งเรื่องพล็อตเรื่องก็สนุกพอสมควรถ้าคุณดูแล้วเข้าใจ
อืม ดูแล้วสนุกก็อยากดู
อย่างบ้านเราอ่ะ แบบตรงว่าคนที่ชอบลิเกชอบนาฏศิลป์ชอบไทยๆเนี่ย
ก็ มีส่วนเป็นกลุ่ม
เท่าไหร่ 10%
โอ้ยไม่ได้หรอก
5%
น้อยกว่านั้น
แต่แต้จิ๋วเนี่ยตอนนี้ผมว่า 3-40% มีการแข่ง
โอเค
FC แบบว่าฉันชอบดาราคนนี้เหมือนกับชอบพุ่มพวงฉันก็ฝึกเพลงพุ่มพวงแล้วไปแข่งขัน
เออ เออเออ อ๋อแข่งร้องงิ้ว
แข่งร้องงิ้วเป็นคนชอบอาสาสมัคร
อ๋อ
โอ้ยเยอะมาก
ก็แปลว่าเขายังรักอนุรักษ์สิ่งโบราณไว้เพื่อจะให้ดูว่ามันเป็นสิ่งที่เอกลักษณ์ของเขา
ใช่ เป็นเหมือนกับคุณค่าทางอุปรากรการวัฒประเพณีวัฒนธรรมชนิดหนึ่ง
อืม อืม อืมอืม
เหมือนกับรักษาอีกหน่อยจะรักษาเหมือนกับคู่กับคนแต้จิ๋วต่อไป
เออ
แล้วคนแต้จิ๋วเนี่ยมีจัดประชุมแต้จิ๋วโลกด้วยนะปีนี้อยู่อเมริกาปีนี้อยู่มาเลเซียปีนี้อยู่สิงคโปร์ไฮไลท์คืออะไรเอางิ้วมาประชันกัน
ครับ ครับ <laughs> คือมันเป็นสิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่
เอางิ้วมาแข่งกัน
คราวนี้ความรักในเรื่องของการแสดงเนาะ
ครับ
ผมก็คิดว่ามันมีอยู่ในสายเลือดของทุกชนเผ่าแหละ
ครับ
อันนี้ที่งิ้วแต้จิ๋วที่ผมเคยดูมาเนี่ยมันก็มีการร้องสด
ร้องสด
แล้วก็ดนตรีสด
ดนตรีสด
อันนี้มันเป็นสิ่งที่น่าชื่นชม
แสดงสด
แสดงสด
ครับ
คราวนี้เรื่องราวมันก็เป็นเรื่องราวในอดีตเนาะประวัติศาสตร์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
คราวนี้คนที่มีทักษะในการเล่นดนตรีทักษะในการร้องพวกนี้มันไม่ได้เรื่องง่ายเลยจะสร้างขึ้นมาเขาก็ต้องจะได้มีการถ่ายทอดกันรุ่นต่อรุ่น
มีที่สัวเถามีโรงสอน
โรงเรียน
เหมือนกับอะไรศิลปากรสอนเล่นรามเกียรติ์เลยอ่ะ
อ๋อ โรงเรียนที่
เป็นโรงเรียนสอนเลย
วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่า
วิทยาลัยนักศิลป์แล้วสอนแล้วพวกนี้ก็อีกหน่อยก็จะเป็นมาอยู่คณะแบบคณะดังๆมัน
คือเป็นดารา
เป็น
นักแสดง
นักแสดงงิ้วเลย
เออ
แล้วก็คนที่เสียงผ่านพอคัดปุ๊บแข่งขันปุ๊บเข้ารอบแล้วมาจากโรงเรียนปุ๊บเขาก็จะสนับสนุน
อ๋อจะเป็นอาชีพละ
ก็เป็นอาชีพ
อาชีพละอ๋อก็คือยังมีคนสืบทอดต่อไปเรื่อยๆเพราะว่ามีการสนับสนุนอ๋อ
สืบทอดต่อไปเรื่อยๆมีฮีเหาก็คือมหาลัยที่สอนงิ้ว
ผมอีกสังเกตอีกอย่างหนึ่งดนตรีเครื่องดนตรีแต้จิ๋วเนาะมันก็มีเอกลักษณ์
ครับ
คือเขาเล่นดนตรีไม่เห็นเหมือนกลุ่มอื่นเลยไง
ครับ
เสียงเสริงวิธีการอะไรมันก็จะมีเครื่องดนตรีแปลกๆหลายอย่างเนาะสิ่งนี้ก็ยังอยู่ในงิ้วนั่นแหละ
ไม่เหมือนกวางตุ้งไม่เหมือนอะไรไม่เหมือน ครับใช่ครับ อยู่ในงิ้วฮะ
เออเพราะงิ้วมันมีดนตรีไงแล้วมันก็มีเพลงเนาะเพลงพวกนี้ต้องแต่งใหม่ไหม
ครับ ครับ แล้วก็มีแต่งใหม่เรื่อยๆก็คือทำนองแต่งทำนองใหม่เรียบเรียมเสียงประสานแล้วก็แต่งคำ
อ๋อ เออ เออ
wording ใหม่
เออ
บางทีเนี่ยทำนองเดิม wording ใหม่บางที wording เก่าทำนองใหม่แล้วก็ตามบ้านเราไม่ต้องแค่พูดถึงสัวเท้าเขาเนี่ยหมู่บ้านหนึ่งก็มีแห่เจ้าเขาก็มีคณะเขาเรียกอะไรคณะ
อืม อ่าใช่ เขาเรียกคณะแห่โลโก้อะ
ตัวลอโก้
ตัวโลโก้
ทุกตำบลทุกหมู่บ้าน
อันนั้นเขาเรียกว่าเป็นประเพณีอย่างหนึ่งเหมือนกันนะตัวโลโก้
เป็นพเนแบบหนึ่งแล้วก็จะเอาเด็กคนในหมู่บ้านเหมือนกับว่าร่วมกัน
คณะสิงโต
คณะสิงโตพองานแห่เจ้าก็จะออกมา
อืม อืม
ซึ่งงานแห่เจ้าเราก็โชว์ให้ดูแล้วนะฮะก็ออกมาแล้วก็มาตีกลองแล้วก็หนึ่งพวกนี้ดนตรีพวกนี้ฝึกสมานสามัคคี
ใช่ โอ้แห่โลโก้นี่ภาษามันจริงๆแล้วมันคือแปลนตีกลองใช่ไหม
ก็คือ ล้อก็คือไอตัวเหมือนกับที่เป็นจานทองเหลืองอ่ะแล้วตีอันนั้นคือล้อโก้ก็คือกอง
อ๋อ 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 ตีฉาบตีกลองอ่า
ฉาบก็อีกอันหนึ่งนะ
อันนี้ต้องนี่หรือเปล่าคล้อง
ไอที่ ตุงแชตุงแชตุงแชไอตัวที่กลมๆอ่ะเหมือนจานข้าวอ่ะ
อ๋อ เออ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะประกอบรูปไปให้ท่านผู้ชมด้วยแล้วก็พวกนี้ต้องมีพร้อมกัน
คล้องคล้องเออ เออ
เสียงลงแล้วก็มีเป่าแต่แล้วก็มีสีซอเป่าปี
เออ เขาเรียกเป่าติปี อันนี้มันคือเครื่องดนตรีอะไรอ่ะ
เครื่องดนตรีตีตา
ตีตาอ๋อ
ตีตาเซียวเซียวก็คือขลุ่ยปีหรือขลุ่ยมันแค่เป่าข้าง
เออ คุย
ไอ้ตีตาเนี่ยเป่าเนี่ยแล้ว
ปี
ปีแล้วก็มีพวกตะเข้มีอะไรเงี้ยเครื่องดนตรีบางชิ้นออกมากับขบวนมันต้องอยู่บนรถ
อ่า
ก็มีรถแห่
อ๋อ
ส่วนกองก็ทำมาจากหนังสัตว์อยู่แล้ว
ก็เขียนเอา
เข็นเอา
อืมอืม
แล้วก็ตีต๊อกต๊อกตุ่มคนนี้ลงแชร์อะไรเงี้ย
อันนี้ต้องมีจังหวะจากคนที่ดีโอ้
ถูกต้องแล้วก็ฝึกสมานสามัคคี
แล้วก็มีการแข่งขันด้วย
มีแข่งขันมีคณะนี้ที่หนึ่งของอำเภอ
เออ ภาษาจริงๆมันคือแห่เราโก้ป่ะตัวเราโก้
เอียลอโก้
เอียรอโก้
เอียแต้จิ๋วจริงๆเอียลอโก้
เอียเรือเอียรอโก้
แล้วไอ้ที่ตัวลอโก้ก็คือว่ากองใหญ่
อ๋อ
ชุดใหญ่
เอียเราโก้ก็คือ
เอียลอโก้
การเดินกลางแจ้งแล้วเล่นดนตรีไปด้วยอ่าแห่
แห่ขบวนกอง
แห่นี่มันภาษาไทยหรือภาษาจีนอ่ะ
ภาษาไม่ผมพูดถึงว่าแปลภาษาไทยเป็นแห่ขบวนกอง
อ๋อ
แห่ขบวนกอง
แห่นี่ภาษาไทยนะ
แต่เอียลอโก้ก็คือแบกแล้วก็เฮกันออกมาเป็นขบวน
คือมันเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่ผมเห็นตั้งแต่เด็กๆแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ยังถ่ายทอดกันอยู่เนาะเพราะว่ามันต้องใช้
แล้วผมว่าผมชอบน้ำมันนะฟังแล้วโอ้ตุ้มแช่ตุ้มแช่เด็กๆเนี่ยมีสิงโตผ่านหน้าบ้านต้องวิ่งไปดูแล้ว
อืม อืมใช่
ตุ้มแช่ตุ้มแช่ตุ้มแช่
ใช่สิงโตแต้จิ๋วก็จะเป็นสิงโตที่แปลกกว่าสิงโตกวางจาวกวางตุ้งไหม
ก็น่าจะมีเด่นกว่าเพราะว่าเขารายละเอียดแบบเขาเหมือนกับพัฒนาเหมือนบ้านเรานครสวรรค์
อืม เออเออ เออ
แห่มังกร
ไอ้นั่นคงแต้จิ๋วมั้ง
ใช่แต้จิ๋วแต่แห่มังกรนครสวรรค์ถือว่าเนียบกว่าในไทยนะ
เออ เออ
นครสวรรค์ถือว่าเนียบกว่าที่อื่น
อืมก็คือมันมีหลักปฏิบัติหรือว่าหลักเกณฑ์อะไรละเอียดต่างๆที่คงจะต้องมีคนกำหนดมาตรฐานมาเหมือนกันเนาะ
ครับ
ว่าสิงโตต้องหน้ายังไงแล้วมีแปะยิ้มแปะยิ้มหน้าตายังไงมันก็ต้องมีมาตรฐานออกมาเนาะ
อ่า อ่า ใช่ใช่แล้วก็มาจากไหว้เจ้าอยู่ดีอ่ะก็คือเอาสิงโตไปเชิดเหมือนกับไปบวงสรวงไปคารวะ
เออ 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 เออเออ
อย่างเงี้ย แล้วก็ไปแห่ตามถนน
อืม อืม
บางทีถ้าเมื่อก่อนเยาวราชพอสิงโตเข้ามาก็ต้องมีให้อั่งเปาเขา
อ่าเออ
นะครับแล้วอยากให้เขาแห่แรงๆก็อั่งเปาเยอะหน่อยเขาก็จะอุ้ย
อืม ไปเยอะเลยคราวนี้
ไปเยอะเลย
ไปสามชั้นเลย
ใช่ นะครับ
<laughs> อันนี้เป็นสิ่งที่เราควรอนุรักษ์ไว้
ครับ
สมัยนี้ไม่รู้ว่ายังมีอยู่หรือเปล่าแห่เหล่าโก้แห่สิงโตหรือการเดินพาเหรดขบวนแห่เจ้า
เมืองไทยตอนนี้น้อยแล้วก็ยังมีพวกใต้ที่เทศกาลกินเจอย่างเงี้ย
อืม อ๋อใช่ใช่
แล้วถ้าเกิดกินเจตลาดน้อยก็มีเหมือนกัน
ใช่ใช่
แห่มังกรเขาเรียกว่าแห่มังกรเขาก็จะตีกองตุ้มแช่ตุ้มแช่
เออ เออ แต่สิงโตช่วงตรุษจีนนี่จะออกมาไหม
เดี๋ยวนี้ไม่ออกแล้วมั้งเดี๋ยวนี้ยิ่งโควิดยิ่งไม่ออก
<laughs> ไม่ผมก็รู้สึกว่าการที่ตรุษจีนส่วนมากเขาจะมีแห่สิงโตนะ
เมื่อก่อนสมัยเราเด็กๆอ่ะแปะตรง
ใช่
จะมีสิงโตมาตามบ้านตอนตรุษจีนแล้วว่าติดกระดาษแดงๆให้อวยพร
ใช่ ก็งับไปงับไปงับเงินเงิน
อวยพร แล้วเราก็ให้ซองเขาแล้วเขาก็จะเข้ามาบ้านบางบ้านก็ไม่อยากให้ตังค์ก็ไม่อยากให้เข้า
<laughs> เออ เบือง อันนี้ผมพูดถึงอันนี้ก่อนเนาะการแห่สิงโตในอดีตเนี่ยส่วนมากก็เป็นมูลนิธิแล้วเอาเงินเนี่ยไปเข้ามูลนิธิแต่ถ้าห่อสิงโตแบบชาวบ้านเนี่ยนะ
ครับ ครับ เข้าตัวเอง
มัน
เหมือนกับมาขอตังค์อ่ะ
มันมาขอตังค์อ่ะ
เหมือนกับมาขอตังค์
อันนี้อีกคนละเรื่องเนาะผมก็เข้าใจอยู่ว่าแห่สิงโตนี้ต้องระวังกันว่าการแห่สิงโตโดยจารีตประเพณีเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เขาเอาเงินเข้ากองกลางเข้าศาลเจ้าก็มีการตรวจเช็คบัญชีอะไรเรียบร้อยแต่ถ้ามีสมัยก่อนที่จะมีแห่สิงโตพเนจร
ครับ ครับ อันนั้นมาเอาตังค์
เข้ามาขอตังค์อันนั้นไม่ถูก
และสิงโตก็พัฒนาแบบกระพริบตาตึงตึงตึงตีจังหวะอย่างนี้กระพริบตาซ้ายกับขวาแล้วก็ขึ้นลงยังไงเป็นอันนี้เป็นเหมือนกับว่าเทคนิครายละเอียดของศิลปะวัฒนธรรม
รู้สึกว่าเขาจะมีการแข่งแห่สิงโตด้วยนะ
มี
เขามีปีนป่ายขึ้นไปนู่นนี่เอานู่นนี่นั่นแบบแข่งกัน
ปีนกระโดดลงจังหวะไหมอะไรเงี้ยซึ่งมีคลิปให้ดูเยอะแยะ
ผมว่าเราน่าจะดูของแต้จิ๋วเหมือนกันนะว่าคนเดี๋ยวนี้คนเมืองแต้จิ๋วเขาทำกันยังไง
ครับ
น่าจะมีโอกาสที่จะไปศึกษาดูเพราะเมืองไทยยากแล้วเพราะ
มีครับ แล้วตอนนี้ก็เทศกาลที่แห่สิงโตกับไอเนี่ยน่าจะมีที่แต้จิ๋วเลยก็คืองวงเซียว
งวนเซียวโอ้เทศกาลงวนเซียว
ตอน จุดแรกของเดือนที่แต้จิ๋วเองยังมีจุดโคมไฟเขาเรียกถือโคมไฟฮวยเต็งแต่อาจจะเป็นโคมไฟฟ้าแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ต้องพิจารณาถึงเรื่องหลักการคือว่าคนสมัยใหม่เนี่ยในเมืองจีนนะครับ
ครับ
เขาก็อยากจะมีประเพณีเก่าๆฟื้นฟูขึ้นมาเพื่อให้มีเอกลักษณ์ของตัวเองว่าเราคือชนชาติหนึ่งเนาะเรามีวัฒนธรรมตัวเอง
ใช่ แล้วก็รักษาขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมให้สืบทอดต่อไปให้ยิ่งดีงามและงดงาม
จริง เพราะว่าสิ่งนี้มันเป็นเอกลักษณ์ไง
ครับ
ถ้าคนเราไม่มีเอกลักษณ์คุณลองคิดง่ายๆนะถ้าคุณพูดภาษาเนี่ยคุณพูดภาษามันก็หมดเลยแล้วคุณก็ไม่มีเอกลักษณ์ของตัวเองอ่ะ
ครับ ครับและในหมู่บ้านเนี่ยอย่างเงี้ยก็สมัครเล่นมานะเอ้ยบ้านลือมีลูกกี่คนบ้านลือคนนี้มาตีกลองดีไหมอู่หน่วยก้านดีมาตี
อืม อืม อ๋อใช่ใช่
คล้องตี แล้วก็มาฝึกก็ความสามัคคีปองดอง
ใช่ ใช่
ความพร้อมเพรียง
ให้คนมีความสามัคคีพร้อมเพรียงด้วย
ใช่
มีวินัยมีการ
ในหมู่บ้านจะมีกิจกรรมเพื่อสามัคคีปองดอง
รักกัน ใช่ก็รู้จักกันแล้วก็มีอะไรที่ทำร่วมกัน
ครับ ครับ ครับ
ผมว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ที่เหมาะสมสำหรับชุมชนที่ต้องการรักษาประเพณีเก่าๆให้ยื่นโยงต่อไปคราวนี้วันนี้เราก็คงจะคุยลักษณะว่า
ครับ ครับ และ แปลตรงอีกนิดหนึ่งดนตรีก็คือทำให้คนเนี่ยมีความสุข
เชิญครับ ก็อาจจะมีสิ่งที่เราต้องมาคุยกันต่อไปนะครับว่าคือตอนนี้เราคุยอาจจะประเด็นมันอาจจะกว้างๆหน่อยเนาะคือเรามอง
ครับ ครับ อีกหน่อยถ้ามีโอกาสผมจะไปค้นคว้าเรื่องตัวเราโก้เรื่องอะไรพวกนี้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
เรื่องผู้กันจีนอะไรมาฝากด้วยนะครับ
ขอเป็นเกริ่นก่อนนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้หรอกตอนนี้เราต้องไปใช้เวลาศึกษาหน่อยเนาะเจกุยก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญขนาดว่า
ครับ ครับศึกษาครับ ไม่ได้เชี่ยวชาญทุกอย่างครับครับ
รู้ทุกเรื่องนะ แต่เราพยายามจะศึกษามาเผยแพร่
ศึกษาแล้วก็สิ่งที่รู้อย่างนี้เรารู้เรื่องต่อเราโก้เราก็ไปศึกษาต่อเพื่อมาพูดให้กับคนที่รู้คนที่ยังไม่เข้าใจบางคนเนี่ยโทรมาถามเลยนะเฮ้ยเจ๊กุยอย่างนี้ต้องว่ายังไงตรงนี้ต้องวางยังไงตรงนี้มันมาจากอะไร
อืม ครับ ครับ
ซึ่งเยอะแยะซึ่งไม่น้อยนะ
ตอนนี้เราก็มองการสร้างสรรค์ความคิดใหม่ๆด้วยเนาะแล้วก็สร้างสรรค์ประเพณีต่างๆให้มันยั่งยืนถาวร
ครับ ครับ
เราก็คิดว่าเดี๋ยวเที่ยวหน้าเราจะมาคุยเรื่องที่เจเคยบอกผมไว้คือการเขียนพู่กันจีน
ใช่ครับ
นะครับ
ครับ
หรือแม้กระทั่ง
ซึ่งมันจะสูญหายไปแล้วในไทย
ใช่ใช่เรื่องที่เราอยากจะมีเทคนิคอะไรที่มันเป็นเอกลักษณ์ของจีนอ่ะ
ครับ
เราก็จะมาพยายามสรรหาต่อไป
ครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณครับเจกุย
ครับขอบคุณมากแปตรงที่ให้โอกาสมาร่วมนะครับสวัสดีครับ
นี่ลาแล้วครับสวัสดีครับ ครับ